สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มาลุ้นเด้อพี่น้องจ๋าซีม่อนสิกิน ทุเรียนกวนพี่น้องจ๋าจะแกะได้บ่น้อคนมักทุเรียนพี่น้องจ๋าตัวน้อยมักกินทุเรียนเด้อค่ะบ่ว่าทุเรียนสดหรือทุเรียนกวนซีม่อนมักคักพุ่นน่ะพี่น้องก้มหน้าก้มตาจริงจังคักจะแกะทุเรียนได้บ่น้อ พี่น้องหน้าตาจริงจังคักพี่น้อง คนอยากกินทุเรียนกวนพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะใส่อารมณ์บ่พี่น้อง พิจารณาหมุนซ้ายหมุนขวาคือแกะบ่ได้ที่ กระดาษพลาสติกอันใดหมุนมันแน่นยังดีพี่น้องจ๋า สิหมุนพิจารณาเราพิจารณาอีกเอาเองว่าได้ พี่น้องปิ่นไปปิ่นมาเริ่มอารมณ์ขึ้นแล้วพี่น้องเอาเอาเอาแกได้มาเนาะ เพื่อนพี่น้องน้ำลายก็ไหลเยิ้มเยิ้มพี่น้องให้แม่ซอยแล้วพี่น้องน้ำลายก็แตกแล้วพี่น้องสงสัยสิอยากแห้งพี่น้องทุเรียนกวนของมักแลบแลบแล้วแล้วพี่น้อง <laughs> ใจแม่ซอยแม่ก็แกล้งพี่น้องจ๋าแกล้งซีม่อนให้ซีม่อนแกเอาเองคุณพี่น้องคนมักทุเรียน คลิปวิดีโอสั้นๆบ้านๆจ้าขำขันคลายเครียดขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ